สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็จะมาพบกับพี่สุภาลือเสียงนะครับ นักพัฒนาภาคประชาชนต้นแบบนะครับ ซึ่งพี่สุภาก็เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีของตำบลกระโสมนะครับ วันนี้ให้พี่สุภาพามาเยี่ยมนะครับ พามาเที่ยว ผักพามาเที่ยวที่บ้านนะครับ มาดูว่าพี่สุภาปลูกผักอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นผักสวนครัวนะครับ พี่สุภา มีอะไรบ้างครับพี่สุภา
ก็มีถั่วพูนะคะ ซึ่งแล้วก็มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวเขียวนะคะ
มีมะเขือยาวเขียวนะครับ
แล้วก็ มะเขือเปราะค่ะ
ครับ
มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะพริกนะคะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับ นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ มีพริกนะครับ
พริกนะคะ เรามีพริกด้วยค่ะ
อันนี้ต้นอะไรครับพี่สุภา
กระเจี๊ยบค่ะ
นี่เรามีต้นกระเจี๊ยบนะครับ
เจี๊ยบค่ะ แล้วก็มะแว้งนะคะ
มีมะแว้งด้วย
แล้วก็มีมะนาวค่ะ
มะนาว
แล้วก็ชะอมค่ะ
เดี๋ยวไปพาไปดูชะอมกัน
ชะอมนะคะ แล้วก็ มีหม่อนด้วยนะคะ
มีต้นมัลเบอรี่
มัลเบอรี่นะคะถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ผักกาดนะคะผักกาด ตอนนี้กำลังเป็นต้นกล้าอยู่นะคะ
นะครับสำหรับพี่สุภานะครับ นอกจากที่จะปลูกผักแล้วนะครับ ยังมีการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่สุภาแนะนำให้เราได้รู้กันนะครับ
ค่ะก็มีไก่นะคะมีไก่ดำแล้วก็
ประเทศ
เป็ดเทศค่ะแล้วก็ไก่แจ้มีแบบผสมผสานนะคะก็มีเลี้ยง ปลาในบ่อดินมีแพะ มีหมูนะคะ คือเลี้ยงแบบผสมผสานเลี้ยงแบบธรรมชาติอะค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะให้พี่สุภาลือเสียงนะครับฝากอะไรนะครับ ไว้สักนิดนึงในช่วงของสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ เรามาปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงครับพี่สุภา
ค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ ทานผักที่มีคุณภาพนะคะ ไม่มีสารพิษแล้วก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้เรานะคะอย่างน้อยเราก็มีผักทุกชนิด ได้ทานเองนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หันมาน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ